สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA LEGENDER 2.4 ขับ 4 ปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นค่ะ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าออกตัวไว้ก่อนรถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆที่เรารับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวรถสีดำเงาแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัวกระจังหน้าสีดำแบบนี้เช่นกันนะคะ มีกล้อง 360 องศาแบบนี้เลยนะคะ ตัวป้ายทะเบียนนะคะ ขออนุญาตคืนเจ้าของเก่านะคะ ลูกค้า ไฟหน้าของเขาค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ 2 ตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แบบ LED เนาะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวยางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางปี 2023 เลยนะคะ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวแม็กขอบ 20 แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของกระจกนะคะ สีดำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ด้านข้างเขามีไฟเลี้ยวอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องด้านข้างแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดนะคะโครเมียมตัวนี้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาเป็นภายในสี two-tone ดำแดงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกเนาะกระจกได้เป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ ในส่วนของตัวนี้มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้นะคะ แล้วก็ฝาท้ายเขาเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ Parking Sensor มีให้รอบคันนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับสายวางสายได้ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้แบบนี้ค่ะ มี cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ แล้วก็ Paddle Shift สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้นะคะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์ค่ะ 45,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวหน้าจอแบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะ ตัว Air Auto นะคะ แล้วก็ คันนี้เป็นตัวขับ 4 นะคะ ลูกค้า แล้วก็มี traction control ให้แบบนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าห้องโดยสารเนาะ ตัวเกียร์เขาก็เป็นออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะที่จะเปิดอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะว่าเขาเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ตัวเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะตัดแดงแบบนี้นะคะ ตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าคือดูแลดีมากนะคะ มีแอร์ราวให้ 3 ตอนด้วยกันนะคะ เพดานคือสะอาดเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังห้องโดยสารก็มีที่ชาร์จแบตให้แบบนี้คือสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ดอกยางเขาคือแน่นๆ พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารค่ะ ตัวไฟด้านหลังของเขาเนาะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Light Guiding แบบนี้ค่ะลูกค้ามาพร้อมกับตัว Legender 2.4 นะคะ ขับ 4 เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ กล้องหลังมีพร้อมค่ะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 ตัวด้วยกันค่ะ ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ เปิดเข้ามาภายในของเขาคือกว้างมากๆนะคะ ถ้าเก็บเบาะแบบนี้ลูกค้าสามารถจุสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาก็ประมาณนี้นะคะ เพดานเกลี้ยงๆมีแอร์ราวให้ทั้งในส่วนของเบาะแถวหน้าแล้วก็แถวหลังเลยนะคะ มาดูที่ดอกยางของเขาก็แน่น ๆ แบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของห้องโดยสารทางฝั่งด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะให้ดูความเบาะของเขาคือยังแน่น ๆ ตึง ๆนะคะ ลูกค้าไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ได้เป็นตัว เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถคือสภาพสวยงามพร้อมส่งมอบนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมโทร 065 ค่ะ 549 5296 นะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดเลยไว้ที่ลิงก์ด้านล่าง ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ